สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Mitsubishi Eclipse Cross เป็นรถยนต์โมเดลสำคัญของในต่างประเทศพอสมควร เมื่อพวกเขาได้ตัดสินใจปรับสเปคใหม่ในรุ่นปี 2023 ขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้สามารถสู้กับคู่แข่งได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมากขึ้น และในอเมริกาเพิ่งจะมีการเปิดตัว Mitsubishi Eclipse Cross โมเดลปี 2023 ได้ไม่นาน แต่ยังคงถูกสร้างบนพื้นฐานเดียวกันกับตัวรถรุ่นปี 2022 เพียงแต่ทางค่ายได้มีการปรับสเปคเล็กน้อย เพื่อให้ตัวรถดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นมันจึงมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงใหม่ในบางจุดเท่านั้น เริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi Eclipse Cross ไล่ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงมาใช้ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ ปรับงานดีไซน์สเกิร์ตรอบคันใหม่เล็กน้อย และงานดีไซน์ฝาประตูท้ายใหม่ ที่ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น สำหรับตัวรถ Eclipse Cross รุ่นปี 2023 ที่ถูกส่งไปวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกา ยังมาพร้อมกับออปชั่นระบบการขับเคลื่อน Super All Wheel Control ซึ่งก็คือระบบการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถปรับค่าการกระจายแรงบิดไปยังล้อต่างๆ ตามสภาพพื้นผิวได้อย่างสมดุล ส่วนทางด้านขุมกำลังเครื่องยนต์ของ Mitsubishi Eclipse Cross ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินบล็อกเดิมกับตัวรถเวอร์ชั่นปีก่อน นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบ 1.5 ลิตร เทอร์โบชาร์จเจอร์ ให้กำลังสูงสุด 152 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 246 นิวตันเมตร และส่งกำลังด้วยชุดเกียร์แบบ CVT เช่นเดิม สำหรับราคาจำหน่าย Mitsubishi Eclipse Cross จะถูกวางจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกก่อน โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,795 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 865,000 บาท และสำหรับตัวท็อปสุดคือ 31,395 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 1,054,000 บาท สำหรับ Mitsubishi Eclipse Cross จะถูกนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยหรือไม่นั้น ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา เพราะจนถึงตอนนี้ Mitsubishi Motors ประเทศไทยยังคงไม่มีทีท่าว่าจะวางจำหน่ายรถยนต์รุ่นนี้ในบ้านเราเลย ส่วนลูกค้าชาวไทยคงต้องรอกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ